เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับ สอนโดยสุนทร พิมเสน จงหาค่าของนะครับ ค่าของอะไรครับ สองข้อนะ ข้อแรกให้หาค่าของสามแทนกำลังสอง หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา ลบเซกกำลังสอง สามร้อย องศา หารด้วยสองไซน์สามร้อยสามสิบ นะครับ ข้อที่สอง แทนลบสี่ร้อยแปดสิบนะ ลบด้วยไซน์ลบแปดร้อยสี่สิบ หารด้วยคอสลบสามร้อยเก้าสิบ เออ ข้อนี้ทำไง เราก็เอามาแยกนะ เออ เราก็ทำอย่างนี้ครับ แยกทีละพจน์ก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาประกอบกันอีกทีหนึ่งอ่ะ ดูพจน์แรกก่อนนะ ข้อหนึ่งก็ดูพจน์แรกนะครับ เออ พจน์นี้ก่อนนะ สามแทนกำลังสอง หนึ่ง สาม ห้า เออ เอามามาเคลียร์พจน์นี้ก่อนนะ เออ พจน์แรกก่อน ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เออ มาเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ อ่า แทนมันคือไซน์ส่วนคอสนะ เออ สาม อ่า แทนกำลังสองมันก็คือไซน์กำลังสอง หนึ่ง สาม ห้า หารด้วยคอสกำลังสอง หนึ่ง สาม ห้า เออ ไซน์หนึ่ง สาม ห้า คอสหนึ่ง สาม ห้า มันเป็นค่ามุมที่เราไม่คุ้นเคย ทำไงครับ เราก็แยกหนึ่ง สาม ห้า เนี่ยให้เป็นมุมที่เราคุ้นเคยนะ เราก็แยกได้เป็นลบสี่สิบห้าบวกหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ เออ กำลังสอง อันนี้ก็คอสกำลังสองนะ ลบสี่สิบห้าบวกหนึ่งร้อยแปดสิบเช่นกันนะ ทำไมต้องแยกอย่างนี้ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยมันคือพายนะครับ เออ มันคือพาย นี้การบวกพายเพิ่มเข้ามาในไซน์ในคอสเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะส่งผลให้ค่าไซน์กับค่าคอสเนี่ยติดลบนะครับ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเราเขียนอย่างนี้นะ เออ อันนี้เป็นสามนะครับ เออ มาไอหนึ่งร้อยแปดสิบมันจะส่งผลให้ค่าไซน์ติดลบ เขียนนี้ครับ เป็นลบไซน์ ไซน์ของอะไรครับ ไซน์ของลบสี่สิบห้า ก็คือหมายความว่าเราตัดเครื่องหมายลบออกได้แล้วมาเติมลบหน้าไซน์นะครับ เออ อ่ะไม่ใช่ตัดตัดเครื่องหมายลบตัดหนึ่งร้อยแปดสิบออกได้แล้วมาเติมลบหน้าไซน์แทน แต่อย่าลืมว่ามันมีกำลังสองด้วย เราเขียนนี้ทั้งหมดกำลังสอง เออ เขียนนี้ก็ได้ ที่กำลังสองก็จะเขียนตรงนี้นะ หรือเขียนอีกแบบหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง แต่อย่ามาเขียนกำลังสองที่มุมแล้วกันนะครับ เพราะความหมายมันจะต่างกันไปนะ ส่วนด้านล่างเหมือนกันคอสเราก็จะได้เป็นลบนะครับ ลบคอสของลบสี่สิบห้านะหนึ่งร้อยแปดสิบตัดออกแล้วก็เติมลบหน้าคอสแทน แล้วมีกำลังสองด้านด้านบนนะครับเอออ่ะ ทีนี้ ไซน์ของค่ามุมติดลบเกิดอะไรขึ้นครับเรา ไซน์ของค่ามุมติดลบมันจะส่งผลให้ค่าไซน์ติดลบก็หมายความว่าเราสามารถโยกเครื่องหมายลบเนี่ยออกมาไว้หน้าไซน์ได้กลายเป็นอย่างนี้ครับลบ ลบไซน์ สี่ห้าอย่างนี้นะครับเออ แล้วก็มียกกำลังสอง นี้ ค่ามุมในคอสที่ติดลบทำไงครับเราตัดเครื่องหมายลบออกได้เลยในกรณีของคอสนะเออตัดลบออกได้เลยนะครับเออ ก็เอาลบตัดออกก็จะกลายเป็นลบคอส สี่ห้าอย่างนี้ แล้วก็กำลังสองด้านบน นี้ลบลบเจอกันก็เป็นบวกนะสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นสาม ไซน์กำลังสองสี่ห้า ส่วนด้วยคอสทีนี้คอสเนี่ยมันยกกำลังสองลบติดลบไปยกกำลังสองเกิดอะไรขึ้นครับคูณกันสองครั้งลบคูณลบก็ได้บวกอยู่ดีสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นคอสกำลังสองสี่ห้าอยู่ดี นะครับเออ ไซน์กำลังสองสี่ห้านะไซน์สี่ห้ามันได้รูทสองส่วนสองใช่ปะเออมันก็จะได้เป็นรูทสองส่วนสองแล้วยกกำลังสอง แล้วก็หารด้วยคอสกำลังสองสี่ห้าคอสกำลังคอสสี่ห้ามันก็เป็นมุมที่เราคุ้นเคยก็คือรูทสองส่วนสองนั่นเอง แล้วก็มียกกำลังสองอีกทีหนึ่ง นะครับเออ สุดท้ายมันก็ สองพจน์นี้เหมือนกันมันก็ตัดตัดกันก็เหลือหนึ่งนะครับนะตัดกันเหลือหนึ่ง หนึ่งคูณสามก็ได้เป็นสามนั่นเอง สรุปนะเออสรุปอย่างนี้เราเราจัดการกันทีละพจน์ นะเออพิจารณา สามแทนกำลังสอง หนึ่งร้อยสามสิบห้าสุดท้ายมันได้เป็นอะไรครับมันได้เป็นสามนั่นเองเออเท่ากับ สามอ่ะตั้งเอาไว้ก่อน นะติดเอาไว้ก่อนนะทีนี้ก็มาดูพจน์ที่สองนะดูเซกกำลังสองสามร้อย นะครับเออ เซกกำลังสองสามร้อยองศา ทีนี้เซกเราต้องรู้นิดนึงเซกมันก็คือหนึ่งส่วนคอสใช่ปะเออมันก็คือหนึ่งส่วนคอสกำลังสองของสามร้อยองศาเออ นี่คอสสามร้อยองศาเนี่ยมัน มันเขียนอย่างนี้ไม่ work มันเป็นค่ามุมที่เราไม่คุ้นเคยเราจัดรูปนิดนึงคอสสามร้อยเราก็เขียนเป็นคอสกำลังสอง ลบหกสิบบวกสามร้อยหกสิบเอออย่างนี้ครับ ทำไมถึงเขียนอย่างนี้สามร้อยหกสิบเนี่ยมันคือ อะไรครับมันคือสองพายนี่มันมองเหมือนกับว่าเรามีคอสลบหกสิบอยู่แล้วเอาสองพายบวกเพิ่มเข้ามาการบวกสองพายเพิ่มเข้ามาเกิดขึ้นอะไรครับมันไม่ส่งผลต่อค่าคอสเราก็ตัดสามร้อยหกสิบเนี่ยออกได้เลยกลายเป็นอย่างนี้ครับมันคือคอสของหนึ่งส่วนคอส กำลังสองของลบหกสิบ บ นี้ลบที่อยู่ในคอสเนี่ยมันไม่ส่งผลต่อค่าคอสตัดออกได้เลยนะสุดท้ายมันได้เป็นหนึ่งส่วน คอสกำลังสองหกสิบองศานั่นเองคอสหกสิบมันได้อะไรครับมันได้รูทสามเอ่อคอสหกสิบมันได้หนึ่ง หนึ่งส่วนสองเออได้หนึ่งส่วนสองแล้วก็ไปยกกำลังสองอีกทีหนึ่ง นะมีกำลังสองด้วยก็จะกลายเป็นหนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง สองกำลังสองได้สี่ก็กลายเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสี่หารเศษส่วนซ้อนสลับเศษเป็นส่วนได้สี่ส่วนหนึ่งหรือเท่ากับสี่นั่นเองก็จะได้อย่างนี้ครับเออเราก็จะได้ว่าพิจารณา เซกกำลังสองสามร้อยเนี่ยมันได้เท่ากับสี่นั่นเอง อ่ะต่อไปยังไงต่อครับต่อไปเราก็ดู ยังอยู่ที่ข้อหนึ่งดูอยู่นะดู สองคูณด้วยไซน์สามร้อยสามสิบเออ เราก็เขียนเป็นอย่างนี้ครับไซน์สามร้อยสามสิบก็เขียนเป็นลบสามสิบบวกสามร้อยหกสิบ นะเออ ลบสามร้อยหกสิบบวกสามร้อยหกสิบได้แล้วครับก็ได้สามร้อยสามสิบพอดีอ่ะโอเคนะทีนี้ทำไมเราต้องแยกอย่างนี้เพราะว่าสามร้อยหกสิบเนี่ยเรารู้ว่ามันคือสองพายเพราะฉะนั้นเราก็มองได้ว่ามันก็คือไซน์ของลบสามสิบแล้วบวกสองพายเพิ่มเข้ามาการบวกสองพายเพิ่มยังไงครับตัดสองพายออกได้นะเรามีสูตรว่าสามารถตัด สอง n พายหรือเลขคู่พายเนี่ยออกได้ นะมันก็จะกลายเป็นไซน์ของลบสามสิบเออ นี้ไซน์ของมุมที่ติดลบทำไมครับโยกเครื่องหมายลบมาไว้ด้านหน้าได้นะครับเออก็กลายเป็นลบสองไซน์ นะสามสิบลบนี้ตัดออกเอามาไว้ด้านหน้า นี้ไซน์สามสิบมันได้หนึ่งส่วนสอง นะสุดท้ายเราก็จะได้ว่ามันคือสองคูณกับหนึ่งส่วนสอง นะครับเออสอง สองตัดสุดท้ายได้ลบหนึ่งนั่นเองก็หมายความว่าเราก็พิจารณา สองคูณไซน์สามร้อยสามสิบเท่ากับลบหนึ่งเออเพราะฉะนั้นเราก็ได้เรื่องแล้วครับเราก็จะได้ว่าฉะนั้นสามแทนกำลังสอง หนึ่ง สาม ห้าลบกับเซก กำลังสอง สามร้อยหารด้วยสองไซน์ สามร้อยสามสิบมันก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับมันก็ได้เป็นสามลบสี่นะอันเนี้ยพจน์นี้เป็นสาม พจน์นี้เป็น เนี่ยพจน์นี้เป็น สามนะพจน์นี้เป็นสี่ถูกไหมเออเนี่ย นี่เป็นสามเซก สามร้อยเนี่ยมันเป็นสี่แล้วก็พจน์ล่างสุดเนี่ยมันเป็นลบหนึ่งก็จะได้เป็นสามลบสี่หารลบหนึ่ง กลายเป็นเท่าไหร่ครับสามลบสี่มันได้ลบหนึ่ง ลบหนึ่งหารลบหนึ่งก็ได้สุดท้ายเป็นหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ หนึ่ง นะครับเออ อ่ะจบนะในส่วนของข้อที่ หนึ่ง นะครับ อ่ะต่อข้อสองครับเออ ข้อสองก็ทำได้ในทำนองเดียวกันเลยนะ เราก็อาจจะแยกพิจารณานะครับเออ เอาพจน์แรกก่อนนะข้อสองเราก็ดูแทน แทนของลบสี่ร้อยแปดสิบเออแทนมันก็คือไซน์ส่วนคอสนะมันไซน์ลบสี่ร้อยแปดสิบ หารคอสลบ ลบสี่แปดศูนย์ ไซน์ติดลบเอาลบออกมาไว้ด้านนอกได้เป็นไซน์ สี่ร้อยแปดสิบเออมันมี มันมีหลักอยู่ว่าไซน์ที่มุมติดลบมันจะให้ค่าไซน์ติดลบก็คือเอาลบมาไว้ด้านนอกคอสติดลบค่าลบที่อยู่ในคอสนะมุมของคอสติดลบไม่ส่งผลต่อค่าคอสตัดลบออกได้กลายเป็นคอส สี่ร้อยแปดสิบเออ นะครับ นะทีนี้ไซน์สี่ร้อยแปดสิบเนี่ยมันหาได้ไงนะ สามร้อยหกสิบ เราต้องแยกนิดนึงนะไซน์สี่ร้อยแปดสิบเนี่ยมันก็แยกเป็น สามร้อยหกสิบ ต้องแยกเป็นอย่างนี้ครับมันแยกได้เป็น ลบของไซน์ เอ่อ ลบของไซน์ ลบหกสิบอะ บวกหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็บวกด้วยสามร้อยหกสิบเออแยกอย่างนี้ครับ ถูกไหม ลบหกสิบบวกหนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบบวกสามร้อยหกสิบ ก็เป็นสี่ร้อยแปดสิบอ่ะโอเคเป๊ะเลย นะครับเออเราก็แยกเป็นอย่างนี้ คอสก็เหมือนกันนะคอสเราก็แยกเป็นลบหกสิบ บวกหนึ่งร้อยแปดสิบบวกสามร้อยหกสิบเออทำไมต้องแยกอย่างนี้ครับเพราะอย่างนี้ สามร้อยหกสิบเนี่ยมันคือสองพายอันนี้สองพายเรามีหลักอยู่ว่า สองพายเมื่อมันบวกเข้ามาในค่าในมุม มุมในไซน์ในคอสเนี่ยเราทำไมครับตัดสองพายทิ้งได้เลย นะสุดท้ายมันจะได้เป็นอย่างนี้ครับลบไซน์ ลบหกสิบบวกหนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วยคอสลบหกสิบนะบวกหนึ่งร้อยแปดสิบนี่หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยมันคือพายเออนะครับนี้การบวกพายเพิ่มเข้ามาในมุมที่อยู่ในไซน์ในคอสเกิดอะไรขึ้นครับเราสามารถตัดพายออกได้แล้วไปเติมลบด้านหน้าแทนก็คือพายที่บวกเพิ่มเข้ามามันจะทำให้ค่าไซน์กับคอสเนี่ยติดลบนะเราก็ตัดหนึ่งร้อยแปดสิบออกเติมลบด้านหน้ากลายเป็นอย่างนี้ครับอันนี้ลบตัวเดิมนะอันนี้ก็จะกลายเป็นลบไซน์ของหกสิบ ของลบหกสิบ นะอันนี้ก็ตัดหนึ่งร้อยแปดสิบออกนะเติมลบด้านหน้าเติมลบด้านหน้าก็จะกลายเป็นลบคอสของลบหกสิบเอออย่างนี้ครับ นี่ลบลบมันจะกลายเป็นบวกมันจะได้เป็นไซน์ของลบหกสิบ อันนี้ก็กลายเป็นลบคอสของ เอ่อหกสิบนะครับของลบหกสิบ ทีนี้ค่าไซน์ที่มุมติดลบทำไมครับเอาลบออกมาด้านนอกได้ก็กลายเป็นลบไซน์หกสิบ นี้อันนี้ก็ลบคอสที่มุมติดลบทำไมครับตัดลบที่อยู่ในมุมตัดทิ้งได้เลยก็กลายเป็นลบคอสหกสิบ ลบกับลบนะตัดกันก็กลายเป็นบวกนะสุดท้ายเราก็ จะได้ว่า นะครับได้เป็นอะไรครับก็ได้เท่ากับไซน์หกสิบ หารคอสหกสิบเออไซน์หกสิบมันได้รูทสามส่วนสอง คอสหกสิบมันได้ อ่าหนึ่งส่วนสองสุดท้ายหารกันนะหารเศษส่วนซ้อนสลับเศษเป็นส่วนก็จะได้รูทสามนั่นเอง นะครับเออก็ได้เป็นว่าแทนของลบสี่ร้อยแปดสิบสุดท้ายมันได้เป็นรูทสาม นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ เออเอาอันแรกก่อนนะเราก็จะพิจารณา ของอะไรล่ะ แทนลบสี่ร้อยแปดสิบเราพบว่ามันได้เท่าไหร่ครับมันได้รูทสามนะครับเออ จบไปตัวหนึ่ง พจน์ถัดมานะครับเออพจน์ถัดมาคือ ไซน์ของลบแปดร้อยสี่สิบนะครับเออไซน์ของลบแปดร้อยสี่สิบ ทีนี้เรารู้ว่าถ้ามุมในไซน์ติดลบทำไมครับเอาลบออกมาไว้ด้านหน้าได้ก็กลายเป็น กลายเป็นลบไซน์ของแปดร้อยสี่สิบ นะครับ เออ ทีนี้ไซน์ของแปดร้อยสี่สิบเราไม่คุ้นเคยแน่นะครับเออ เอ่อ เราทำไงครับเราก็จัดรูปนิดนึงนะเขียนเป็นงี้ครับมันก็คือลบไซน์ของลบหกสิบ บวกหนึ่งร้อยแปดสิบบวกเจ็ดร้อยยี่สิบ อ่ะเดี๋ยวเขียนให้ตรงนี้ ลบของไซน์ ลบหกสิบบวกหนึ่งร้อยยี่สิบบวกเจ็ดร้อยยี่สิบเออ ถูกไหม เออหนึ่งร้อยแปดสิบเออ หนึ่งร้อยแปดสิบนะลบหนึ่งร้อยแปดสิบบวกกับเอ่อลบหกสิบบวกหนึ่งร้อยแปดสิบได้หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบไปบวกกับเจ็ดร้อยยี่สิบก็ได้แปดร้อยสี่สิบพอดีโอเคนะ ทำไมต้องแยกอย่างนี้ครับเพราะว่าเรารู้ว่าเจ็ดเอ่อร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบเนี่ยมันคือสี่พายนะ แล้วหนึ่งร้อยแปดสิบมันคือพายนะครับเออพายหนึ่งร้อยแปดสิบคูณสี่ก็จะได้เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับเออทำไมสี่พายเกิดประโยชน์อะไรครับถ้าเราจัดรูปออกมาให้เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบ สี่พายเลขคู่พายสองพายสี่พายหกพายเรามีหลักอยู่ที่ว่าเราสามารถตัดเลขเหล่านี้ออกจาก มุมที่อยู่ในไซน์ในคอสได้เลยนะเออเลขคู่พายสองพายสี่พายหกพายนะเน้นเจ็ดร้อยยี่สิบคือสี่พายก็ตัดได้สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นลบไซน์ นะลบหกสิบบวกกับหนึ่งร้อยแปดสิบอย่างนี้ครับเออ นี้ยังไงต่อมุมหนึ่งร้อยแปดสิบที่บวกเพิ่มเข้ามาหนึ่งร้อยแปดสิบมันคือพายการบวกพายเพิ่มเข้ามาในไซน์เกิดอะไรขึ้นครับเราสามารถตัดหนึ่งร้อยแปดสิบออกได้แล้วเติมลบด้านหน้าแทนก็คือการบวกหนึ่งร้อยแปดสิบเข้ามามันจะส่งผลให้ค่าไซน์ติดลบงั้นเราก็ทำไงครับตัดอันนี้ออกเติมลบนะอันนี้ลบตัวเดิมนะ แล้วก็เติมลบตัวใหม่เข้าไปนะครับเอออันนี้ก็ตัดออกอย่างนี้ อ่านะ นี่ลบลบมันจะกลายเป็นบวกนะครับก็จะกลายเป็นไซน์ของลบหกสิบ ไซน์ของลบหกสิบเราเอาลบยกมาไว้ด้านหน้าได้กลายเป็นลบไซน์หกสิบเออ ลบไซน์หกสิบได้เท่าไหร่ครับก็ได้เป็นรูทสามส่วนสองเออลบรูทสามส่วนสองเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าพิจารณา ไซน์ของลบแปดร้อยสี่สิบก็ได้ลบรูทสามส่วนสอง นะครับ อ่ะต่อไปเราก็ดูอะไรต่อครับ เราดูคอสของสามร้อยเก้าสิบต่อนะดู คอสของลบสามร้อยเก้าสิบเออ คอสของลบสามร้อยเก้าสิบเราเป็นมุมที่ไม่คุ้นเคยเราต้องจัดรูปนิดนึงนะอันนี้เราจำไม่ได้หรอกนะครับ เอางี้ก่อนคอสติดลบนะค่าคอสติดลบทำไงครับเราตัดเครื่องหมายลบออกได้เลยกลายเป็นคอส ของสามร้อยเก้าสิบเออเครื่องหมายลบที่อยู่ในคอสไม่ส่งผลต่อค่าคอสนะตัดออกได้คอสสามร้อยเก้าสิบเราก็ขอเขียนเป็นอย่างนี้ครับมันก็คือ อ่าสามสิบบวกสามร้อยหกสิบนั่นเองนะได้สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยหกสิบเนี่ยมันก็คืออะไรครับมันคือสองพาย นะกลายเป็นว่ามันก็คือคอสของสามสิบบวกสองพายการบวกสองพายเพิ่มเพิ่มเข้ามาในมุมที่อยู่ในคอสบวกสองพายเกิดอะไรขึ้นครับเราตัดสองพายออกได้เลย ถูกไหมมันมีหลักอยู่ว่าตัดสองพายที่บวกเข้ามาในคอสในไซน์ออกได้กลายเป็นเท่าไหร่ครับเออมันก็กลายเป็นคอสสามสิบนั่นเองคอสสามสิบมันก็คือ เอ่อรูทสามส่วนสอง นะครับเออ สุดท้ายเราก็จะได้ว่าเออ พิจารณา คอสของลบสามร้อยเก้าสิบก็ได้เป็นรูทสามส่วนสองเออ เอาละทีนี้เพราะฉะนั้นเราก็ได้เรื่องละนะเออแทนลบสี่ร้อยแปดสิบ นะลบด้วยไซน์ลบแปดร้อยสี่สิบหารด้วยคอสของลบสามร้อยเก้าสิบเออ เราได้อะไรครับ แทนของลบสี่ร้อยแปดสิบมันรูทสามใช่ป่ะ แล้วก็ไซน์ของลบแปดร้อยสี่สิบมันคือรูทสามส่วนสองอ่ะติดลบอันนี้คอสของลบสามร้อยเก้าสิบมันคือรูทสามส่วนสองงั้นเราก็เอามาประกอบกัน เออมันก็จะได้ว่า รูทสามนะเออ ลบกับอะไรครับนะลบกับลบรูทสามส่วนสอง แล้วก็หารด้วยอะไรครับหารด้วยรูทสามส่วนสอง เออ ได้เป็นอะไรครับลบลบก็เป็นบวก นะครับทีนี้ก็เติมสองบนสองล่างให้ทำตัวส่วนให้เท่ากันนะเออแล้วก็บวกเศษส่วนนะลบลบเป็นบวกก็ได้เป็นสองรูทสามบวก อ่ารูทสาม สองรูทสามส่วนสองบวกกับรูทสามส่วนสองถูกไหมลบลบเป็นบวกนะก็กลายเป็นสามรูทสามส่วนสองเออ ทีนี้หารกับด้านล่างนะด้านล่างก็คือรูทสามส่วนสองหารเศษส่วนซ้อนทำไมครับเราก็สลับเศษเป็นส่วนก็จะได้เป็นสามรูทสองส่วนสองอันนี้เอาตัวส่วนมาสลับเศษเป็นส่วน นะรูทสามส่วนสองนะอันนี้ก็เป็นสองส่วนรูทสามนะสลับเศษเป็นส่วนรูทสามรูทสามตัดสอง สองตัด สุดท้ายได้เป็นอะไรครับสุดท้ายมันก็ได้เท่ากับ สามนั่นเอง นะครับเออ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบสามนะครับโอเคนะก็ได้เป็นเลขสวยๆ เอออ่ะจบในส่วนของข้อนี้